ครับหนังสือที่ผม ถืออยู่ในมือนี้นะครับคือหนังสือชื่อ Potentiate Your DNA หมายถึงว่าการเจาะรหัสของ DNA ของเราซึ่งเขาบอกว่า DNA ของเราประกอบด้วยโครโมโซม X กับ Y 23 คู่ นะเป็นโครโมโซมของเพศชายเพศหญิงแต่ว่าหนังสือเล่มนี้พูดไปไกลกว่านั้นพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนโครงสร้างพลังงานของจิต ของเซลล์ชีวิตพูดถึงเรื่องการเชื่อมจิตไร้สำนึกกับจิตเหนือสำนึกในการที่จะเปลี่ยน DNA หรือรหัสพันธุกรรมของเราให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิง หนังสือเล่มนี้ยังบอกถึงเทคนิคแห่งการที่เราจะข้ามพ้นข้อจำกัดในระดับกายภาพไปจนถึงการพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณวิทยาและก็เปลี่ยนในเชิงของโซลที่เรียกว่าจิตเดิมแท้ แน่นอนอาจจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับสังคมไทย ว่าทำไมเราถึงมาค้นคว้าในเรื่องของพันธุกรรมในเรื่องของรหัสของสติของจิต แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกกับท่านผู้สนใจทั่วไปก็คือ โครงการ mission ที่ผมทำอยู่โค้ชพลังจิต เป็นการปรับเปลี่ยนกระตุ้น DNA ดึงดูด ความสำเร็จและความสุขตลอดจนเป็นการตั้งโปรแกรมจิตใหม่ให้ท่านได้พบกับความ สมบูรณ์แบบศักยภาพที่ล้นเหลือและการเปลี่ยนแปลงของชีวิตได้อย่างไม่เคย เป็นมาก่อนมีพลังอย่างเหลือล้น เป็นคนโชคดีอย่างผมสิครับ พบกับความรู้สึกที่เต็มด้วยพลังของชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสันติสุขอย่างแท้จริง แล้วท่านจะเปลี่ยน DNA ของท่านให้พบกับความโชคดีได้อย่างมากมายเพียงแต่ท่านตัดสินใจเข้ามาให้ผมโค้ชเพื่อจะได้เปลี่ยนชีวิตของท่านตั้งแต่วันนี้ชีวิตเราอยู่ในกำมือของเรานะครับถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมาเปลี่ยน DNA แล้วก็จูนอัปโหลดหรือว่าดาวน์โหลดพลังแห่งความสำเร็จและพลังแห่งความสุขเข้ามาในชีวิตของเราเสียที อย่าช้านะครับ ผมยินดีครับที่จะเป็นเพื่อนแล้วก็เป็นโค้ชนำท่านไปสู่การเปลี่ยนแปลงของชีวิตที่แท้จริงครับ